การจัดงานเทศกาลสินค้าปลอดภัยและสินค้าเกษตรอินทรีย์อุบลราชธานี แห่งเกษตรอินทรีย์ ภายใต้โครงการส่งเสริมวิถีการเกษตร และเพิ่มศักยภาพการผลิตพืชอินทรีย์ งบพัฒนาจังหวัดปี 2564 กำหนดพิธีเปิดงานในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9:30 น.โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ เป็นประธานเปิดงานสำหรับวัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และนำเสนอนวัตกรรมการผลิตเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ สินค้าปลอดภัย และสินค้าเกษตรคุณภาพ ผลิตภัณฑ์กลุ่มองค์กรการเกษตร ประกอบด้วยกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าปลอดภัย และสินค้าเกษตรคุณภาพจากองค์กรการเกษตร และวิสาหกิจชุมชน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 นายณัฐี ศรีสมรรถการ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ เขื่อนสิรินธร บรรยายสรุปรับคณะอาจารย์นักศึกษาปริญญาเอก มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นำโดยนายปรัชญาตภา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม จำนวน 20 คน ศึกษาดูงานโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ บนทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร กำลังผลิตไฟฟ้า 45 เมกะวัตต์ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าผลิตงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดและเป็นแห่งแรกของโลก ณ ทางเดินชมธรรมชาติ อาคารสิรินธารประภากร เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายสมเพชร สร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอัตลักษณ์การท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมการยกระดับศักยภาพของชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรองรับกิจกรรม MICE และ Smart City ณ ร้านชมจันทร์ อำเภอวารินชำราบ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ชวลิต ถิ่นวงศ์พิทักษ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย นวัตกรรม และบริการวิชาการ อาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมการท่องเที่ยวและบริการคณะศิลปศาสตร์ และคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นผู้รับผิดชอบและดำเนินโครงการ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายทรงพลวิชัยขัดคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและมอบแนวทางในการดำเนินงานแหล่งเรียนรู้ กลุ่มกล้วยตากแสงแรกเขมราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นการนำผลผลิตจากกล้วยน้ำว้า ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกกันมากในพื้นที่ดินแถบลุ่มแม่น้ำโขง รวมถึงวิธีการดำเนินงานของกลุ่ม พร้อมสาธิตวิธีการทำกล้วยตาก ตลอดจนช่องทางการตลาดปัญหา และความต้องการในการขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี เดินหน้าปฏิบัติการ CEO 12 ป่าอนุรักษ์ ตามแผนปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปราม การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและสัตว์ป่าต่อเนื่อง ในพื้นที่เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าพนมดงรัก ตามที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 ได้มีคำสั่งให้ลงวันที่ 25 มกราคม 2565 จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และสัตว์ป่าในพื้นที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี ทั้ง 12 ป่า อนุรักษ์โดยคณะทำงานของแต่ละกลุ่มป่าประกอบด้วย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อุทยานแห่งชาติ สถานีควบคุมไฟป่า หน่วยป้องกันและรักษาป่า โครงการพระราชดำริ หน่วยจัดการต้นน้ำ โครงการปลูกฟื้นฟูป่า เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติในพื้นที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดงานวันการศึกษาเอกชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเจ้าพระคุณปัญญาวชิรมูรี เจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรม นายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและเข้าร่วมในพิธีณโรงแรมสนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ภายใต้การอำนวยการของนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชนภายในพื้นที่ ลงพื้นที่ติดตามผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ แปลงตัวอย่างพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน HLM อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี มอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 8 และเจ้าหน้าที่ชลประทาน ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการประชุมจัดตั้งเกษตรกร กลุ่มผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านยางสักกระโพหลุ่ม หมู่ที่ 1 และเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านนาดี หมู่ที่ 2 ตำบลยางสักกระโพหลุ่ม อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้นำท้องถิ่น ประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค รวมทั้งการเกษตร วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยนายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในสังกัด ร่วมติดตามนายหทัยวสุนันท์ที่ปรึกษาด้านประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยบอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โรงแรมยูโฮเทล อุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี แถลงข่าว Amazing อุบลราชธานี Safety and Health โรงแรมยูโฮเทล อุบลราชธานี ผ่านการรับรองมาตรฐาน SHA Extra Plus สัญลักษณ์ความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยว เป็นแห่งแรกของกลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่าง 2 และเป็นแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี